สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Street Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพนั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ก่อนเข้าชมภายในวัดเพื่อนๆทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือนะคะด้วยแอลกอฮอล์เจล จากนั้นก็วัดอุณหภูมิร่างกายค่ะ รับสติกเกอร์แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยและสามารถเข้าไปชมภายในวัดได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เขตวัดโพธารามเดิมนะคะ ซึ่งเป็นส่วนทิศตะวันตกของวัดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ และด้านหลังนะคะก็จะเป็นศาลาการเปรียญค่ะ ซึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เคยเป็นพระอุโบสถมาก่อน แต่เมื่อสถาปนาพระอุโบสถหลังใหม่นะคะ ก็เลยลดฐานะให้กลายเป็นแค่ศาลาการเปรียญเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นวิหารพระพุทธไสยาสน์ค่ะ ภายในจะประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศ โดยมีลักษณะพิเศษได้แก่พระบาทซ้ายและขวาซ้อนเสมอกัน โดยที่พระบาทจะประดับมุขภาพมงคล 108 ประการ ตรงกลางจะเป็นรูปจักรตามตำรามหาปุริสลักษณะนะคะ โดยลวดลายมงคลทั้ง 108 ประการนั้น เป็นการผสมผสานระหว่างคติความเชื่อที่รับมาจากชมพูทวีปและจีนค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นพระมหาเจดีย์ศรีราชการค่ะ โดยองค์พระเจดีย์นั้นเป็นเจดีย์แบบย่อไม้ 12 ประดับไปด้วยกระเบื้องเคลือบค่ะ ซึ่งจะตั้งอยู่ถัดจากพระอุโบสถล้อมรอบไปด้วยกำแพงแก้ว สถาปัตยกรรมบริเวณซุ้มประตูก็จะมีลักษณะเป็นแบบไทยผสมกับแบบจีนค่ะ นี่ก็คือส่วนที่ 2 ของวัดนะคะ ซึ่งก็คือเขตพระอุโบสถ เป็นเขตที่สถาปนาขึ้นใหม่นอกเขตวัดโพธารามเดิมค่ะ สร้างตามคติไตรภูมิ โดยให้อุโบสถนะคะเป็นเสมือนเขาพระสุเมรุ แล้วก็ให้วิหารทั้ง 4 นะคะ เป็นเสมือนทวีปหลักทั้ง 4 ค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปเยี่ยมชมพระอุโบสถนะคะ แล้วก็พระวิหาร เพื่อนๆทุกคนจะต้องถอดรองเท้านะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลนะคะ เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นพระอุโบสถค่ะ ภายในพระอุโบสถจะประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ ซึ่งรัชกาลที่ 1 ทรงอัญเชิญมาจากวัดศาลาสีหน้าค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่พระวิหารทิศนะคะ ซึ่งวัดโพธิ์จะมีพระวิหารทิศอยู่ 4 พระวิหารนะคะ โดยจะอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญจากหัวเมืองต่างๆ มาประดิษฐานไว้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพระวิหารกันเลยค่ะ พระวิหารทิศตะวันออกนะคะ ทิศพระโลกนาถนะคะ จะประดิษฐานพระพุทธมารวิชัย ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยไว้ค่ะ ต่อมานะคะ พระวิหารทิศตะวันตกค่ะ หรือทิศนาคปรกนะคะ จะประดิษฐานพระพุทธชินสีมุนีนาถนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นพระวิหารทิศเหนือหรือว่าทิศป่าเลไลจะประดิษฐานพระพุทธป่าเลไลเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นพระวิหารทิศใต้นะคะ หรือทิศปัญจวัคคีย์นะคะ จะประดิษฐานพระพุทธชินราช เป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาค่ะ ซึ่งภายในวัดโพนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีพระเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทยนะคะ รวมทั้งสิ้นนะคะ 99 องค์ โดยสามารถแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะคะ ได้แก่พระมหาเจดีย์ศรีราชการ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่เขตวัดโพธารามเดิมนะคะ ส่วนในเขตพระอุโบสถนี้นะคะ ก็จะมีพระเจดีย์ราย 71 องค์ พระเจดีย์หมู่ 5 ฐานนะคะ รวม 20 องค์ แล้วก็พระเจดีย์ทรงปรางหรือพระมหาสถูป 4 องค์นั่นเองค่ะ นอกจากอาคารพระวิหารพระเจดีย์ต่างๆ แล้วนะคะ วัดโพยังมีสิ่งที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้ไปอีกนะคะ ซึ่งก็คือรูปปั้นฤาษีดัดตนนั่นเองค่ะ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าวัดโพเป็นที่ที่รวบรวมการแพทย์แผนโบราณและศิลปวิทยาการของกรุงศรีอยุธยาเอาไว้ รวมทั้งรูปปั้นฤาษีดัดตนในท่าต่างๆนะคะ ตั้ง 80 ท่านะคะ แต่เนื่องจากมีการเคลื่อนย้ายรูปปั้นรวมทั้งมีการลักลอบเอารูปปั้นไปขายบางส่วนนะคะ ดังนั้นรูปปั้นที่อยู่ภายในวัดโพจึงเหลือเพียงแค่ 24 ท่าเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่ามหาราชนะคะ ท่ามหาราชตั้งอยู่ที่ตรอกมหาธาตุถนนมหาราช สร้างขึ้นในรูปแบบ Contemporary Modern Style เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะสมัยใหม่ให้เข้ากับวิถีริมน้ำของผู้คน โดยเปิดเป็นถนนคนเดินริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถเข้าถึงแม่น้ำเจ้าพระยาได้มากขึ้นค่ะ ด้วยบรรยากาศสุดชิลตามคอนเซปต์ Riverside Eatery Urban Oasis Art and Culture Market นะคะทำให้ที่นี่น่ามาดื่มด่ำกับวิวสวยๆช็อปเพลินๆหรือกินดื่ม และที่นี่ยังเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่อุดมไปด้วยศิลปะและมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชน อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนกรุงมาสัมผัสบรรยากาศดีๆ เพิ่มเติมความสดชื่นให้กับชีวิตค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะลากันตรงนี้นะคะ ตรงท่ามหาราชเลย หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ